ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีประชากรค่อนข้างคงตัวอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านคน โดยกลุ่มประชากรที่มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คือกลุ่มผู้สูงวัย แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงสถานการณ์ผู้สูงวัยในประเทศไทย ไปทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า ใครจัดอยู่ในกลุ่มผู้สูงวัยบ้าง ตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้สูงอายุ หมายความว่าบุคคลซึ่งมีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีสัญชาติไทย กลุ่มผู้สูงวัยเหล่านี้เพิ่มจำนวนมากขึ้น ถึงกว่า หกจุดห้า ล้านคน หรือมากกว่าร้อยละสิบของประชากรทั้งประเทศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยนับตั้งแต่นั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชากรสูงวัยจะเพิ่มขึ้นเป็น คิดเป็นร้อยละยี่สิบ ส่งผลให้ประเทศไทยเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ และกลายเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอด เมื่อประชากรสูงวัยมีจำนวนคิดเป็นร้อยละยี่สิบแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพื่อเตรียมตัวรับมือสังคมสูงวัยอย่างมีประสิทธิภาพ เราทุกคนรวมทั้งภาครัฐจึงต้องเร่งวางนโยบาย ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรงให้ยาวนานที่สุด
ในพื้นที่ตำบลหนองชัยศรี มีผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเพิ่มมากขึ้น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกระเบื้องน้อย ร่วมกับ ซี เอ็ม ซี จี จึงได้พัฒนารูปแบบการดูแลผู้สูงอายุ ด้วยนวัตกรรมชุดกระเป๋าสาธิตพิชิตปวดเมื่อยด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพ การมีส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุโดยคนในชุมชน วิธีดำเนินการ ได้คิดค้นนวัตกรรมจากวัสดุที่มีอยู่ในชุมชน ขอสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนสุขภาพตำบล ชุดละ หกร้อย บาท จัดทำโดยกลุ่มผู้สูงอายุติดสังคม หนึ่ง ชุด ประกอบด้วยอุปกรณ์ทั้งหมด สิบสอง ชิ้น นำมาบรรจุในกระเป๋าวงล้อลานกะลา พร้อมคู่มือการใช้ ซี จี ได้นำนวัตกรรมนี้ไปใช้กับกลุ่มผู้สูงอายุติดสังคม ติดบ้าน ติดเตียง โดยแต่ละชิ้นสามารถนวดส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพ ตามอวัยวะที่แตกต่างกัน เช่น ไหล่ หลัง แขน มือ นิ้วมือ สะโพก ต้นขา ขา เข่า น่อง ส้นเท้า และฝ่าเท้า เป็นต้น ขณะใช้อุปกรณ์แต่ละชิ้นจะช่วยกระตุ้นเส้นประสาท การไหลเวียนโลหิต ลดอาการปวดตึงกล้ามเนื้อและอาการชา เมื่อทำอย่างต่อเนื่องจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ ผลการศึกษา ผู้สูงอายุมีและใช้นวัตกรรมเพิ่มขึ้นจากร้อยละ เจ็ดจุดสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดสามหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเมินความพึงพอใจของญาติและผู้สูงอายุ มีความพึงพอใจร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งแปด ประโยชน์ที่ได้รับ ซี จี มีอุปกรณ์ในการดูแลผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุได้ใช้นวัตกรรมในการดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุกลุ่มติดเตียงบางรายสามารถกลับมาเป็นกลุ่มติดบ้าน กลุ่มติดบ้านสามารถไปเป็นกลุ่มกลุ่มติดสังคม ลดการพึ่งพิง กลุ่มผู้สูงอายุมีรายได้เสริมจากการทำนวัตกรรม ชุมชนสามารถประยุกต์ใช้นวัตกรรมตามบริบทของแต่ละครอบครัวได้ ลดการพึ่งพิงในกลุ่มสูงวัย ใส่ใจดูแลด้วยนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น สุขพอเพียง ชรอชลา ชีวายืนยาวด้วยนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น